สวัสดีค่ะ ดิฉันนางณศมน บุญแข็ง ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านกอกหัวนา เป็นครูประจำชั้นชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ขอเชิญท่านเยี่ยมชมห้องเรียนคุณภาพได้แล้วค่ะ เชิญค่ะ
ด้านกายภาพ ความเป็นระเบียบเรียบร้อย และความสะอาดของห้องเรียน การจัดโต๊ะเก้าอี้ของนักเรียน มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย และอยู่ในสภาพแข็งแรง และปลอดภัยเหมาะสมกับวัยผู้เรียน โต๊ะเก้าอี้ของนักเรียน เพียงพอ สะอาดและเรียบร้อย โต๊ะเก้าอี้ของครู จัดเป็นระเบียบและสะอาด การจัดเก็บอุปกรณ์ของใช้ประจำห้องเรียนไว้ในตู้ บริเวณภายในและบริเวณรอบห้องเรียนมีความสะอาดและปลอดภัย บรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีป้ายชื่อชั้นเรียน ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ มีป้ายชื่อครูประจำชั้น ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ มีป้ายแสดงสถิติการมาเรียนของนักเรียน มีป้ายสมาชิกเพื่อนร่วมชั้นเรียน มีสัญลักษณ์ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ จัดวางอยู่ถูกต้อง มีตารางสอน ตารางเรียนที่เป็นปัจจุบัน มีเวรประจำชั้นเรียน มีป้ายแสดงข้อตกลงของห้องเรียน มีมุมแสดงผลงานของนักเรียนที่สอดคล้องกับหน่วยการเรียนรู้ที่เป็นปัจจุบัน มีมุมส่งเสริมการอ่าน ศึกษาค้นคว้า มีมุมสำหรับแขวนแก้วน้ำ มีป้ายนิเทศเชื่อมโยงกับเหตุการณ์การเรียนรู้ที่เป็นปัจจุบัน มีสื่ออุปกรณ์การเรียนรู้ที่เป็นปัจจุบัน มีสื่ออุปกรณ์ ICT ที่พร้อมใช้งานตั้งอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม วัสดุอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่ในสภาพดี ปลอดภัย ไม่เสี่ยงต่อการเกิดอันตราย มีแสงสว่างที่เพียงพอ บุคลิกภาพและการปฏิบัติตนของครู ครูแต่งกายสุภาพ สะอาดและเหมาะสมอยู่เสมอ ครูรักเด็ก ใช้ภาษาสุภาพและเป็นแบบอย่างที่ดีตลอดเวลา ครูยิ้มแย้มแจ่มใสและมีความสุขกับการสอนอยู่เสมอ ครูมีความตรงเวลาและรับผิดชอบงานในหน้าที่ ครูปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านคุณภาพครู การบริหารจัดการชั้นเรียน มีข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล มีเอกสารประจำชั้นเรียน ประจำวิชาที่สอนครบถ้วนเป็นปัจจุบัน มีการช่วยเหลือผู้เรียนรายบุคคล โดยให้คำแนะนำคำปรึกษา และแก้ไขปัญหาของผู้เรียนอย่างเป็นระบบ มีการส่งเสริมวินัยเชิงบวกในชั้นเรียนอย่างต่อเนื่อง มีการประสานความร่วมมือกับผู้เกี่ยวข้องในการดูแลช่วยเหลือผู้เรียนทางด้านการเรียนและคุณภาพชีวิต มีการรายงานผลการพัฒนาผู้เรียน การจัดการเรียนการสอน มีการวิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษา มีการจัดทำหน่วยการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับโครงสร้างของหลักสูตรสถานศึกษา มีการจัดทำหน่วยการเรียนรู้ที่เชื่อมโยงกับบริบท มีการออกแบบและการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ มีการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่ส่งเสริมให้นักเรียนเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติ มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการผลิตและใช้สื่อการเรียนรู้ การวัดและประเมินผล มีเกณฑ์ในการวัดและประเมินผลสอดคล้องกับระเบียบการวัด ใช้วิธีการวัดและประเมินผลและเครื่องมือที่เหมาะสม มีการบันทึกผลการเรียนรู้ทุกครั้งที่จัดการเรียนรู้ มีการแจ้งผลการประเมินแก่ผู้เรียนได้นำไปใช้ในการพัฒนา มีการนำการวิจัยในชั้นเรียนมาใช้ในการพัฒนานักเรียน มีการประเมินตามสภาพจริงโดยแฟ้มสะสมงานของนักเรียน มีการประเมินแบบมีส่วนร่วม มีการนำการประเมินผลมาใช้ในการวางแผนการพัฒนา ด้านคุณภาพผู้เรียน ผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน นักเรียนอ่านออกเขียนได้ นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเป็นตามเกณฑ์ นักเรียนมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ นักเรียนมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยี นักเรียนปฏิบัติตามข้อตกลง นักเรียนทำงานที่ได้รับมอบหมายจนสำเร็จ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ นักเรียนมีระเบียบวินัย นักเรียนรู้จักยอมรับที่จะอยู่ร่วมกัน นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม อันดีงาม